ครับสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับใน Fairy Tail Channel นะครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าทึ่งนะครับ เป็น Channel เปิดใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนัตสึดาโกเนียนะครับ นัตสึถูกเลี้ยงมาโดยอิกนิวนะครับ ซึ่งอิกนิวได้สอนวิชา Dragon Slayer Dragon Slayer ก็คือผู้ที่ใช้เวทนี้จะสามารถกินไฟได้นะครับ ส่วนเรื่องพลังก็ใช้พลังไฟนะครับ เก็บช่วยห่อหุ้มกลายเป็นเปลวเพลิง ส่วนทุกสิ่งทุกอย่างของเขาสามารถใช้ได้ทุกอย่างครับ การนัตสึแพ้ยานพาหนะ Dragon Slayer ทุกคนนะครับ แพ้ยานพาหนะ ส่วนนัตสึนั้นเป็นเด็กเป็นน้องแท้ๆของราชาเป็นน้องแท้ๆของเซเลฟนะครับ เซเลฟเป็นคนที่เรียนศาสตร์มืด ส่วนเซเลฟนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนนัตสึนะครับ ก็ตามหาอิกนิวเพราะมังกรมันหายไปในเดือน 7 ปี 777 ของวันที่ 7 นัตสึตามหาจนกระทั่งนัตสึโตจึงได้รู้ความจริงว่าอิกนิวอยู่ในตัวของนัตสึตลอดเวลา เพราะสาเหตุว่าคนที่เรียน Dragon Slayer ส่วนมากจะกลายเป็นมังกรซะเอง อย่างอาเกโลโนเกีย ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับ เพราะว่าอาเกโลโนเกียเป็นราชาของมังกร และเป็นคนที่ฆ่ามังกรได้เยอะที่สุด เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมเอานำมาฝากให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูในวันนี้นะครับ ถ้าใครรู้นอกเหนือจากนั้นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ใครชอบมากๆกดไลค์นะครับ ถูกใจให้กดซับครับ วันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ผมอนิรุธและรายการ Fairy Tail Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
寄り添い重ね合った時間があるから Where you going 光全部集めて君を照らすよ素直に笑顔になれたのは君だから君とだったから君がくれた光全部集め。